ศึกดวลปืนระหว่างบอสซี่กับนอตตี้นะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ดวลปืนฉีดน้ำในสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับโดยเรามีกล่องปริศนาเว้ยเราต้องหากุญแจเพื่อมาไขกล่องปริศนากล่องนี้ให้ได้เว้ยซึ่งกุญแจเราจะซ่อนไว้ในบังเกอร์ธีมสงกรานต์ของเรานะครับในวันนี้นะครับมีทั้งหมดสี่บังเกอร์นะ
ซึ่งรายได้ให้ทีมงาน
ไปซ่อนกุญแจไว้แล้ว
นะ ซ่อนไว้ตรงไหนดีนะ มันต้องหาที่ซ่อนที่แบบเนียนๆอะเอ้ยเราจะเอาไว้ในนี้ดีวะ เฮ้ยไม่ดีไม่น่าเนียน ไว้ตรงไหนดี หรือว่าจะไว้ใต้นี้ดีวะ เฮ้ยเชื่อไว้ตรงไหนดีวะ นี่แล้วกันนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคนะ
โอเค
เราต้องไปตามล่าหากุญแจเพื่อมาไขกล่องปริศนากล่องนี้ในเนี้ยมีของรางวัลของแรเว้ย
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
หลักแสนแต่ถ้าคุณแพ้คุณจะต้องลงไปแช่บ่อน้ำแข็งเป็นเวลาห้านาทีเว้ยแถมยังไม่พอถ้าเกิดคุณทำกระดาษข้างบนหัวคุณขาดเนี่ยคุณต้องได้กินน้ำปริศนาด้วยมาดูกันว่าศึกครั้งเนี้ยผมหรือไอ้บอสนะครับจะเป็นคนชนะคนแพ้จะต้องโดนยังไงอะไรยังไงนี่เลยสิ่งที่เราต้องสุ่มเสี่ยงนะครับคือการจับฉลากเลือกปืนเว้ยซึ่งปืนเรามีให้เลือกทั้งหมดหกอย่างเลยทุกคนมีตั้งแต่ระดับเลเวลหนึ่งถึงเลเวลร้อยและปืนเรามีตั้งแต่ลูกโป่งน้ำนะครับยันปืนเล็กนะครับยันปืนไฟฟ้าแล้วก็ปืนแบบโคตรแรงอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันนะครับว่าใครจะได้ปืนอะไรนะครับเรามีสิทธิ์เลือกปืนได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็กระบอกเดียวนะครับถ้าเกิดคุณได้ปืนกากคุณก็ต้องยอมรับเล่นปืนแบบนี้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณได้ปืนดีก็โชคดีไปครับ
เดี๋ยวเชิญเลือกครับ
ผมก็จะจับนะครับเพื่อลุ้นโชคนะครับรอบนี้รอบเดียวนะครับเราจะไม่มีกติกาการเปลี่ยนแล้วคุณได้อะไรคุณต้องเอาอันนั้นนะครับ
เบอร์สองครับผม
คุณได้ปืนอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปครับผมครับ
อ่ะ อ่ะครับนายบอสซี่ครับ เบอร์หกครับ
เว้
เย้
ย โอ้
โอเคทุกคนผมต้องสู้เว้ย
ตอนนี้
ผมต้องสู้
อยู่ในบังเกอร์ เราจะแยกเป็นบังเกอร์คนละฝั่งนะ
คุณเล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะ เราจะตามหากุญแจ ด้วย ที่ทีมงานเนี่ยเอามาซ่อนเอาไว้ อยู่ตรงไหนวะ
ผมว่าผมต้องขยับไปไกลๆเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตรงนี้แม่ง ไอ้โคตรยีโกงไง
เฮ้ยแบบนี้เราสบายเลยเนี่ย หากุญแจดีกว่า
ใครทำสูงจังวะ
กุญแจอยู่ไหนวะ เฮ้ย
กูขาดยังเนี่ย
พร้อมบวกพร้อมบวก ชิบหายแล้วทุกคนกระสุนหมด
สิ่งที่เราต้องตามหาเว้ยมันคือกุญแจเว้ย เออตอนนี้มันกำลังไปเติมกระสุนนะทุกคน เชี่ยถ้าผมหากุญแจเจอก่อนผมก็ชนะเว้ย แค่นั้นแหละ ไม่รู้ว่าเอากุญแจไปไว้ไหนวะ ทุกคนถ้ารู้คอมเมนต์บอกทีว่ากุญแจมันอยู่ไหนผมหาไม่เจอจริง
อันนี้น่าจะเป็นระเบิดที่ทีมงานได้เตรียมเอาไว้ให้เนี่ยเฮ้ยแบบนี้ระเบิดระเบิดไปได้ด้วยว่ะ ไฟนะโก
โอ้ย
ไฟนะโก ไฟ มีได้ไงวะ
อะไรมันทะลุได้วะ ขาดไหมเนี่ยทุกคน บังเกอร์สีอันนี้ก็ไม่ช่วยอะไรกูเลย
เออไม่ถึง <laughs> ปาระเบิด ยิง
จะรอดไหมวันเนี้ย
ผมว่ากุญแจมันต้องอยู่แถวนี้แหละ แต่ผมว่าผมต้องรื้อบังเกอร์หาวะ ยิงแล้วต้น เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ววะ เฮ้ย เอาเต็มหน้ากูเลย
กูจะแพ้แล้ว
ผมเจอกุญแจแล้วทุกคนแต่ว่าเป้าหมายต่อไปผมจะต้องทำให้เป้ามันขาดได้เลย ไว้นะโก
ยังไม่จบอย่างน้อยถ้าผมยิงเป้ามันได้เว้ยผมก็มีสิทธิ์ที่จะได้แก้แค้นนิดนึงเว้ย แต่ถ้ามันยิงเป้าผมได้ผมก็จบเกมนะทุกคน
ไม่ได้แล้วผมต้องสวน
ทุกคนเว้ยผมยังเหลือโอกาสสุดท้ายคือการทำลายเป้าเว้ยถ้าผมทำลายได้ผมก็คือผู้ชนะไม่แต่ผมก็มีส่วนได้แกล้งมันเว้ยเพราะว่ามันอาจจะชนะไปแล้วถ้าผมยิงได้มันก็จะได้กินเว้ยน้ำช็อต
ถ้ายิงโดนป้ายมันอีกสักสองสามนัดนะผมชนะแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่ง ไปโก้ไปโก้ ชาร์จแรงเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรวะ
อะไร
เฮ้ย
โอ้เอาอะไรมาชนะวะ สรุปน็อตตี้แพ้นะครับโอ้โห แพ้ได้ไงวะเล่นตึงมาตั้งนานทุกคนดูขาดไม่เหลือชิ้นดีเลย
ก็บอกว่าผมมาเทยังไงล่ะครับเออ
อ่ะดูดูดูแค่เนี้ยดูแค่เนี้ย มันยังไม่ขาดเลยไม่ใช่กูอะไรชนะเนี่ยโอ้สรุปผมแพ้นะครับยอมแพ้ อืม
เฮ้ยอืม
ไขกุญแจฮะสำหรับผู้ชนะนะครับผมแพ้ไอ้เหี้ยชีวิตกูไม่เคยชนะใครสักอย่าง
โอ้ ไม่เป็นไรทำไมเนี่ย
โอ้ยเกลือใช่ไหมครับใครเล่นเกมทีไรนะครับเปิดกัญชาทีไรคุณได้แต่เกลือผมเลยมอบเกลือให้เลยครับหนึ่งโหลเต็มเต็ม สำหรับ สาย gaming อย่างคุณนะครับถึงคุณจะชนะคนในเกมแต่คุณก็แพ้คนในใจเธอและก็เกลือไปดิ
มึงเก็บเองนะ เราจะเริ่มจับเวลาแล้วคุณลงมา
กูต้องลงยังไงอ่ะ
ลงไปเลย
ถังมันแค่เนี้ย
นั่งสมาธิไง
อ้า
เริ่มจับเวลาแล้วนะครับ ห้านาที ชิวๆไป
ไอ้เหี้ยโคตรหนาว
หนาวไหม
อ๋อ หืมแข็งเลย อ้า ไอ้เหี้ยแสบตูดอะ แสบตูด
มันเร่งเวลาได้ไหม
กดกดไปงั้นเหลือห้านาทีเลยเอาห้านาทีเลย เออ มาหมุนวงล้อต่อ เนี่ยวงล้ออยู่ข้างหลังครับ โอ้ยเย็นตูดอีกกูว่าคืนนี้กูนอนไม่ได้แน่เลย
ระหว่างนั่งรอคุณก็
วงล้อ
สุ่มเลยครับ
อ๋อได้เลยฮะ ผมก็คือผู้แพ้ผมต้องสุ่มใช่ไหม สามสองหนึ่ง น้ำปลาฮะ หนึ่งช็อตจัดมา อ่า
เรียบร้อย
อุ้ยเย็นไหมเย็น
ตอนนี้เป็นเวลาห้านาทีแล้วครับ คุณได้ทำภารกิจเสร็จลุล่วงแล้ว
โคตรเย็น อุ้ยเย็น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 
ผมไม่รู้สึกอะไรเลย
อุ้ยมันเย็น
เออ